ต้องบอกเลยครับว่าของที่อยู่ในนี้เนี่ยน่ารักเกินต้านทานแน่ๆ มันคืออะไร มาดูกันเทออกมานี่ ห่อมาอย่างดีเลยครับ ใช่เลยครับ มันคือชินจังฟิกเกอร์ในรูปของตัวละครอเวนเจอร์นั่นเอง เป็นชินจังใส่ชุดต่างๆอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวแกะให้ดูอย่างตัวแรกนี้นะครับเห็นไหมเป็นใส่ชุดซูเปอร์แมนแล้วมันมีขาตั้งให้ด้วยนะครับทำให้เราสามารถแบบวางตั้งได้นี่เห็นป่ะ ทุกตัวมีขาตั้งมาให้พร้อมหมดเลยนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูทั้ง 6 ตัวเลยดีกว่ามีอะไรบ้าง มาแล้วครับทั้ง 6 ตัวเรียบร้อยครับ แต่ละตัวเขาก็จะมีฐานมีอะไรอย่างนี้นะครับนี่อย่างตัวแรกดูแฟตเลยไหมครับนี่มีตัววิ่งแบบเป็นไฟขึ้นมามีฐานตั้งอย่างนี้นะครับตอนแรกมามันจะเป็นค้อนมันต่อถอดค้อนได้เขาให้อย่างนี้เฉยๆตัวนี้ยืนได้เลยนะครับปึ้งนี่ตัวนี้ครับแบทแมนมันเป็นตัวนอนไม่มีอะไรต่อไม่มีลูกเล่นอันนี้ถอดไม่ได้นะครับซูเปอร์แมนเมื่อกี้เห็นไปแล้วนะครับกัปตันนี้เท่โล่ถอดได้อุ้ยหลุดเลย <laughs> นี่โล่ถอดออกมาได้อย่างนี้ไหมครับแล้วก็มีฐานยืนแล้วก็ติดโล่เข้าไปกรึบนี่ งานดีงานดีส่วนไอรอนแมนนี้ก็มีแค่ฐานอย่างเดียวนะครับตรงหน้ากากอะไรพวกนี้ก็ปิดไม่ได้จะเป็นรูปทรงอย่างนี้เลยนะครับนี่ตามนี้เลย6ตัวจะซื้อแยกหรือซื้อยกเซตแบบผมก็ได้น่ารักทุกแบบโอ้โหอย่างเท่เลยอะ